โอ้ เดี๋ยวก่อน ที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ย ทำไมสภาพนั้นมันเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวก่อน สมพล ฮ่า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  ฝืนมันได้เหรอ ฮ่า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  เออ จะทำอะไรดิฉันนะ ยังไง ก็ต้องตายแน่ๆเลย เออหมายคำว่าอะไรเหรอ ฮะ หมายคำว่า ตายสักเถอะนะ ฮะ พูดคำว่าอะไร ฮ่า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  อย่าเข้ามาเลยนะ นี่ฉันจะ จุดไฟแกไว้ได้เรียบร้อยแล้ว ฮะ จุดไฟคำว่าอะไรหรอ นี่ไง นี่ไง ฉันจะจุดไฟแกมันให้ได้นะ อย่าอย่าเข้ามาเลยนะ มีใครอยู่ในนี้ไหม คุณพี่นาหนวด ไม่มีใครมาช่วยแกหรอก ฮ่า ตายซะ นี่ ฮ่า โอ๊ย โอ๊ย เฮ้ย แก ทำไมถึงทำแบบนี้น่ะ เฮ้ย จะทำอะไรเนี่ย ฮะ เฮ้ย เฮ้ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย อ้าว โอ้ยร้อนอ้าวช่วยด้วยอ้าว โอ้ยร้อนนะร้อน ร้อนนะ โอ้ยร้อนช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย โอ้ยร้อนร้อนนะ โอ้ยโอ้ยเป็นลม อ่าอ่า เฮ้ย นั่น คุณพี่มันอยู่ในนั้น ใช่นะสิดู รออยู่ที่นี่นะเดี๋ยวจะไปตาม ตามมาช่วย
เบิ่งตู้มันจึกขัวเลยนะแดงจึงคืนเลย เป็นบ้า ขัวอะไรก็ นี่โอ้มา นี่ ขัวสิ้นก็บ่สุก เป็นบ้าโอ้ยเจ้าทุกคน อืมกินได้เลย
ตายแล้วคุณพี่ คุณหนู เออ แล้วสองคนน่ะ มันอยู่ไหนกันหรอ
เอิมตอนนี้ ไม่ทันแล้วนะครับ ไฟเวลาเต็มบ้านไปหมดแล้ว เพราะว่าสมพลเนี่ยตายไปแล้วค่ะ
ฮะ ฮะ อะไรนะ สมพล ตายแล้วเหรอคะ ฮะ
ใช่นะสิคะ
อะไม่จริงอะ สมพล ตายแล้วเหรอ ไม่นะ ไม่จริง ไม่ ไม่ ไม่จริงนะ สมพลตาย ไม่นะสมพลไม่ โปรดติดตามชมตอนต่อไป อี พี สิบห้า กันต่อ ตอนจบแล้วนะคะ